เอาครับนักกีฬาทั้งสี่ทีมครับ เสียงแรงมากเลยครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะนะครับเดี๋ยวจะไปกินเวลาใครที่เขานะครับ ในรุ่นอายุบอยเอ็กโคประทับช้างจากจังหวัดพิจิตร
ผู้รักษาประตูนะคะภูค่ะพี่ภูนะคะแล้วก็
และสนามกลางแจ้งจะเป็น
พีค ต้นกล้า
UTTARADIT ทีบีจะพบกับเวียงโกไสเวอร์จากจังหวัดแพ้ร่นะครับสำหรับ
โอ นะคะ วัดท้ายตลาดนะคะทักทายเราด้วยการโหม่งเฉียดสองไว้ค่ะ
คู่ต่อจากนี้ครับ
แนะนำคนยังไม่เสร็จนะมีต้นกล้าสองต้นกล้านะคะ แล้วก็มี ดินนะคะ
เอาละครับน้องๆหนูบริเวณ
ตาม
จุดรับลงทะเบียนนะครับใครที่ทำเงินตกก็มาแจ้งได้นะครับว่าจำนวนเท่าไหร่อย่างไร
ผ่านทุกคนค่ะ
เอาละมีสกอร์เกิดขึ้นครับ สำหรับสนาม
ทักทายกันไวมากเลยนะสำหรับวัดท้ายตลาดอ่ะ
กลางแจ้งครับวัดท้ายตลาดขึ้นนำนครเชียงใหม่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ไม่ธรรมดานะคะสีฟ้าเนี่ย เด็กๆของเราก็ ต้องงัดของออกมาใช้บ้างนะคะ งัดของออกมาใช้กันค่ะเด็กๆค่ะ แมตช์แรกของพี่ๆ ยู สิบสี่ ทีม บี นะคะอันนี้คือแมตช์แรกนะ เป็นฟรีคลิกอ่ะของนครเชียงใหม่อ่ะ ตาม ต้นกระ มาถึงหน้า โอ้โดนปูเซฟออกข้างไปค่ะเป็น corner kick ของวัดท้ายตลาดนะ ลูกนี้นะ แทงทะลุไปถึงดิน เป็นลูกทุ่มของ กล้าหกหกต้นกล้าหกหกปราดปราด ปราดได้ไหมลูกนี้เย้ ค่ะ ปราดนะคะสวยๆนะคะเอาจนได้นะคะลูกนี้ สวยๆค่ะลูกนี้ เอาคืนมาได้นะ พลิกตัดบอลมา พลิกยังได้อยู่ไหม ลูกหลุด ลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ลงถึงดิน โดดเขี่ยเอาข้างไปค่ะเป็นลูกทุ่มของเราอยู่ค่ะ โอ้ย ลูกนี้นะลูกโมงของกล้าหกหกนะคะต้นกล้าหกหกนะ เรามีสองต้นกล้านะคะต้นกล้าหกหกกับต้นจากพี่พีกไง เปิดนิดๆนะโอ้ยเลยทุกคน อ่ายังมีทามรับอยู่นะ พี่ทาม แพ้ขึ้นมายังไม่พ้นวัดท้ายตลาด วัดท้ายตลาดเล่นบอลไวดีนะจับบอลได้แบบ กระชับเท้าจริงแทงลงไป โอ้สุดยอดค่ะติดเท้าพี่ภูนะคะ ลูกนี้ เป็นลูก corner ของวัดท้ายตลาดนะ มันอ่ะคู่นี้นะเล่นไวอ่ะ อ่าเข้าเท้าพลิกพลิกเชียร์ขึ้นมา ดิ้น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  เป็นลูกทุ่มของวัดท้ายตลาดนะ ทุ่มมา ทำยังได้อยู่ไหมดินดินได้บอลส่งให้ดินได้ ดินดินดิน ลูกทุ่มของนครเชียงใหม่มา ชูมา super save เหมือนกันน่ะ มา พี่ดินพี่ดินได้บอลมา ยังเข้าที่เท้าของวัดท้ายตลาด หนึ่งหนึ่งของดิน พลิกเข้ามาช่วย ฟาวนะ พลิกฟาดอีกรอบลูกโอ้ยลูกนี้นะ สวยๆนะคะน้อง ปราดนะ ให้เพื่อนได้ ดินดิน ดินไปไหนดีไอ้ ยังเข้าเท้าวัดท้ายตลาดปราด แปลกๆนะคะสำหรับเจ้าดินนะ อ่ายังเป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ คู่นี้มันนะ โอ้ยล็อกสวยๆของพี่ทามนะ วัดท้ายตลาดต้นกล้าหกหก กล้าหกหกแทงมาหาปลาด ปราด ดินดินสวยๆเลยดิน โอ้จังหวะซ้ำบอลนะ จังหวะซ้ำบอลของวัดท้ายตลาดเข้าไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งค่ะ ต้นกล้าให้ดิน ดิน มีโอกาสได้ยิน คอร์เนอร์คิกของนครเชียงใหม่ เกมยังสู้ได้นะคะสำหรับสองทีมนี้เนี่ย โอ้ยปราดนะคะเต็มข้อแต่ว่าอีกรอบไหม ยังมีซ้ายพลิก ขวาขวาพลิกก็ได้ปะ โอ้ยนะ หมดครึ่งแรก แล้ว สุดยอดนะ ก็หลังจากแมตช์นี้นะคะ น้องๆ ยู สิบสอง นะคะก็จะแข่งต่อ ในอีก ครึ่งชั่วโมงนะคะก็คือพักแมตช์หนึ่งแล้วน้องๆก็จะขึ้นไลฟ์ต่อนะคะแล้วก็ รบกวนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนการไลฟ์สดนะคะอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากจบคู่นี้เราก็จะขึ้นไลฟ์น้อง ยู สิบสอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ น้อง ยู สิบสอง แข่งแมตช์ที่สามนะคะแมตช์สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ผลจะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะคะแล้วก็ต่อด้วย พี่ๆนะคะ แมตช์ต่อไปก็จะเป็นต่อด้วยพี่ๆนะคะ ยู สิบสี่ สองแมตช์ติดเลยค่ะทั้ง ยู สิบสี่ ทีม A นครเชียงใหม่ A แล้วก็ B แม่เริ่มเกมก่อนสักสิบวินะ เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ วัดท้ายตลาดกันบอลมาได้ ถึงเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ของวัดท้ายตลาดนี้แข็งแรงพอสมควรนะคะแล้วก็ แทงมาปราดแทงให้ดินดิน นิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะ คอร์เนอร์คิกของนครเชียงใหม่ค่ะ พี่ทามนะ ลูกเรียด ปราด ต้นกล้าหกหก กล้าหกหก หาปราดออกข้างไปก่อนค่ะลูกนี้นะคะเป็นลูกทุ่มของวัดท้ายตลาดนะ วัดท้ายตลาด
เอาละครับมาดูสกอร์ครับสนามในร่มครับ
ทุ่มยาวให้เบอร์สิบสี่ค่ะ
UTTARADIT UNITED ครับ
มงสกัดเข้าไกล
นำกล้วยตากเอฟซี
เอ้ยไม่รู้กันนะคะไม่ส่งเสียงกันนะคะ
สามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สนามกลางแจ้งครับโรงเรียนวัดท้ายตลาดจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
แรงลึกลงมานะคะลูกหลุดออกหลังไปค่ะเปิดจะ
นำนครเชียงใหม่ทีวีอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
อ๋อเป็นลูกทุ่มนะ แม่นึกว่าออกหลังนะ
และในรุ่นอายุสิบสี่ ปีนะคู่ต่อไปนะครับสโมสรนครลำพูนครับจะพบกับวอเอ็กโอช้างจากจังหวัดพิจิตรครับ และสนามกลางแจ้ง UTTARADIT UNITED ทีวีครับจะพบเวียงกองสองเวเออร์จากจังหวัดแพร่ครับเก็บตัวแล้ว
เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ เยี่ยมยอดนะคะ พี่ผู้ รัด รัด ลูกออกข้างไปค่ะลูกนี้นะคะเป็นลูกทุ่มของเราอ่ะ โอ้ยลูกนี้นะคะติดบล็อกของวัดท้ายตลาดค่ะ พี่ดินจังหวะเดียวของพี่ดินนะ วายเข่ามือผู้รักษาประตูค่ะ เปิดยาวมาต้นกล้าเคลียร์ ช่วยกันดีค่ะพี่ๆนะ พลิกพลิก เยี่ยมยอดนะ ไม่ตรงกรอบค่ะ มา บัส สีส้มได้นะคะ นครเชียงใหม่ได้ทุ่ม ว้าย หนึ่ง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 กับเบอร์สิบสี่สิบสี่ พี่ภูตัดสินใจเคลียร์ออกข้างเบาๆอ่ะ เป็นลูกทุ่มของ วัดท้ายตลาดนะ ยังได้อยู่ไหม ลอดมาถึง ยังเป็นลูกทุ่มของวัดท้ายตลาดนะ ปราด ปราดขึ้นสามคน
ไหนลงครับ UTTARADIT UNITED ครับ พีเครับขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
สูงไปค่ะลูกนี้นะคะข้ามคานไปเยอะอ่ะ
สนามกลางแจ้งยังสกอร์เหมือนเดิมนะครับวัดท้ายโรงเรียนวัดท้ายตลาดจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับยังนำนครเชียงใหม่พีบีอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
ลูกทุ่มของนครเชียงใหม่
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับบริษัท SAKSIAM Leasing จำกัดมหาชน
เบต้า
โดยท่านประธานพงศักดิ์บุญสาลีและคุณศิวพงศ์บุญสาลีกรรมการบริหารบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชน
เบต้า ตาคืน กองกล้านะคะ
และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุตรดิตถ์ครับโดยท่านนายกชัยเสกสุภจินดาและ
ปรัด สามหนึ่งยังเงี้ยเอามาได้พลิก
ท่านเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมในการจัดงานครับ
งัดมาให้เบต้าได้ เบต้า โดนกองหลังเคลียร์ออกไปค่ะเป็นลูกทุ่ม
และขอบคุณนายกฟุตบอลนะผู้ให้การสนับสนุน
เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่
การแข่งขันของเราครับ
กล้ามาแล้ว กล้าเพิ่มพลังตัวเองมาแล้ว ล้มไป เป็นวัดท้ายตลาด ว้าว กล้ากล้ายังได้ไหม เบต้า เบต้าได้บอลมาแทงให้ปรัดปรัดปรัด ปรัด เบาๆให้ กล้าเบต้าเบต้ายังได้อยู่ พลิก โอ้ยลูกนี้ก็เต็มข้อของพี่พลิกนะ ข้ามคานนะลูกนี้นะ
เรามาตื่นเต้นสนุกตรงสนามกลางแจ้งฮะ โอ้โหนครเชียงใหม่ฮะยังตามอยู่ฮะ หนึ่งประตูต่อสองครับ
เกมบุกดีนะคะแต่ยังปิดสกอร์ไม่ได้นะ ผัดกันลุกผัดกันรับนะคะสองทีมเนี่ย เบต้าได้บอลพี่ภู ขึ้นสวยๆยังไม่มีใครยังได้อยู่ไหม ได้มุมได้มุมได้มุม โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกองเชียร์เยอะ แอบบอกตื่นเต้นนะ โอ้ ผู้รักษาประตูยังเก็บบอลได้นะ อ่า กล้า โอ้ พี่ภูส่งยาวมาพี่ เดี๋ยวโดนกองหลังโอ้ยกองหลัง นิดเนอะ อาจจะเป็นลูกหลอกนะของกองหลังของวัดท้ายตลาดค่ะ บายแต่งสวยมากเลยค่ะลูกนี้นะคะ พี่พีกได้บอลมา พีกจับ ยัดนะคะแต่ว่ายังไม่ผ่านกองหลังของวัดท้ายตลาดมองไปเบต้านะ ซ้ายยังยังไม่ผ่าน ไปแล้วเบอร์สิบสี่ของวัดท้ายตลาดนะ เรียบร้อยอ่ะลูกนี้นะคะต่อบอลกันชิ่งบอลกันนะ
เรียกว่าท้ายตลาดครับที่นำสโมสรนครเชียงใหม่ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งฮะเป็นการยิงประตูของเจ้าเนม
ต้องบอกว่าเด็กๆต้องทำให้เต็มที่นะคะ ลูกหลุดออกหลังไปค่ะลูกนี้นะ เบต้าไล่บอลเบต้าไล่บอลเปิดยาวมา รัด รัด ปาดยังได้บอลอยู่ โอ้ยนิดเดียวของปราดนะ เบอร์สิบเปิดมา เยี่ยมยอดค่ะยังติดนะคะติด กองกล้านะ ลูกหลุดออกหลังไปค่ะลูกนี้นะเฉียดเสาหนึ่งไปเลยค่ะ เป็นคอร์เนอร์คิกของวัดท้ายตลาด ในช่วงท้ายเกมนะ เบาๆให้เบอร์สิบสี่ค่ะเปิดมุมนะเบอร์สิบสี่มุดเข้ามาได้นะ ไม่มีตัวยืนเสาสองนะ เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ แอม คุณปราดโดนตัดบอลไปได้ยังเป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ฮะไม่ทุ่มเราทุ่มไม่ใช่เหรอ เราทุ่มนะ อ่าฝั่งนู้นหมดเวลาแล้ว อ่าหมดเวลาค่ะ สำหรับเกมการแข่งขันนะคะ นครเชียงใหม่กับวัดท้ายตลาดนะคะนครเชียงใหม่บีนะคะก็เก็บสามแต้มในแมตช์แรกไม่ได้นะคะก็ไว้เจอกันในแมตช์ ต่อไปค่ะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะคะก็เดี๋ยวไลฟ์สด เราไปอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ขอปิดไลฟ์สดกันนะคะสวัสดีค่ะ
และหมดการแข่งขันการสำหรับสนามกลางแจ้งครับผมของทีมโรงเรียนวัดท้ายตลาดจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเอาชนะ